ดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย สิมาแกงหวายพี่น้องเอ้ย เครื่องแกงก็มีน้ำยานาง น้ำข้าวเบือ ปลาแดก ใบผักนางตู่พี่น้อง หมากเผ็ดตำ ใส่หัวบั่ว หัวกระเทียมกับข่าพี่น้อง หวายจักแช่น้ำพี่น้อง เพื่อระบายความขมพี่น้องเอ้ย มาค้างหม้อเลยพี่น้อง ค้างหม้อ ค้างหม้อพี่น้อง เอาเครื่องหอมลงไปคั่ว คั่วให้มันหอมพี่น้อง ใส่น้ำมันหมูเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมันหมูเล็กน้อย โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ กล้องก็จับเอา จับเอา โอ้ย ไก่ก็ได้ คั่วไปให้มันหอมพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง คั่วให้มันหอมพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดก มันจะแซ่บก่อนเวลาเฮาใส่แกงพี่น้อง เฮามาคั่วก่อนหั้นนะ ตามด้วยน้ำยานางพี่น้อง ใส่หลายเติบ ซดน้ำพี่น้องเอ้ย ใส่ซดน้ำโจกๆ เลย ว้าว บ่มีแนวใส่เด้อพี่น้องเอ้ย แกงล้าๆ เนาะ แกงหวายล้าๆ พี่น้อง บ่ได้ใส่กระดูกหมูซ้ำพี่น้องเอ้ย แกงล้าๆ นี่พี่น้อง ใส่ผักอีตู่ธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้อง ก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ตามด้วยหวายพี่น้อง บาดนี้ จักแช่น้ำเพื่อบ่ให้มันขมพี่น้องเอ้ย หวายอะจักแช่น้ำ มันก็บ่ขม แช่แล้วก็ค่อยล้างอีกเนาะ ล้างสองเทื่อล้างพี่น้อง บ่ใส่เกลือก็ได้พี่น้อง แช่ล้าๆ แช่น้ำล้าๆ นี่ก็ล้างสองน้ำ แล้วเฮาก็มาแกงเนาะ ค่อยแช่ไว้ประมาณ 15 นาทีแหละพี่น้อง รอให้มันฟดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้จั่งเอาข้าวเบือลงใส่ ก็บ่หลายบ่น้อย น้ำพอดีงาม พอดีซดน้ำพี่น้องเอ้ย แกงหวาย แกงหวายพี่น้อง อาหารแลงมาเด้อมื้อเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ปามันฟดซะก่อนจั่งสิเอาข้าวเบือลงพี่น้อง ฟดแล้วพี่น้อง ตามด้วยเกลือ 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 แล้วก็ข้าวเบือ แล้วก็คนๆ พี่น้อง ล้างข้าวเบือลงอีกก่อน ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงหวายข่อยพี่น้องเอ้ย แกงหวายล้าๆ พี่น้อง ใส่ปลาแดก บ่ได้มีหยังใส่พี่น้อง มีแต่หวาย แกงหวายหล่อนๆ เลยพี่น้อง เติมด้วยผงนัวพี่น้อง แม่ใหญ่ชูรส แล้วก็ตามด้วยผักนางตู่พี่น้อง ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยเท่านี้ได้พี่น้องเอ้ย เท่านี้ได้ ความแซ่บนี่สุดยอดเลยพี่น้อง แกงหวายสดๆ บ่มีแนวปนแนวเหมือดเลยพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน ว้าว แซ่บแล้ว อยากจางหน่อยหนึ่ง เอาเกลือใส่ก่อน เติมด้วยเกลือพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ ว้าว แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้ว ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินแกงหวายนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ